เอาละครับช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนหลังกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ข่าวสำคัญเลยนะครับในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานเยี่ยมเจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายที่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากเหตุคนร้ายลอบยิงและขวางระเบิดโจมตีฐานปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสครับ โดยที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานเยี่ยมสิบโทกิตติพงศ์พรหมเจียมอายุ ยี่สิบหก ปีผบ.หมู่นะครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษสถานีตำรวจภูธรสุไหงปาดีที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดระเบิดครอบตาขวาและก็มีอาการจุกหน้าท้องครับเข้าพักรักษาตัวของผู้ป่วยจักษุชั้นหกอาคารลักโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ครับ
จากนั้นก็เดินทางไปยังหอผู้ป่วยอุบัติเหตุชั้นห้าอาคารรัตนชีวรักษ์เชิญดอกไม้ตะกร้าสิ่งของพระราชทานเยี่ยมสิบตำรวจโทพีรวิทย์ดวงแก้วอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะผู้บังคับหมู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษสถานีตำรวจภูธรสุไหงปาดีได้รับบาดเจ็บบริเวณต้นข้าขว้าทะลุและสิบตำรวจโทชวันวิทย์อินตะวิชาอายุ ยี่สิบสาม ปีผู้บังคับหมู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษสถานีตำรวจภูธรสุไหงปาดีได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลฉีกขาดที่บริเวณต้นข้าขว้าหลังจากที่คนร้ายนะคะได้ใช้อาวุธปืนสงครามแล้วก็ระเบิดไปบอมเนี่ยยิงและขวางไส้ท่านปฏิบัติการหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่สามสิบสองตำบลปะลุรูอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อเวลา
อืม
ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะของคืนวันพฤหัสบดีที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาตอนนี้นะคะทางแพทย์อาการปลอดภัยค่ะแล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ก็ยังความปลาบปลื้มปิติแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสามนายและครอบครัวย่างห้าที่สุดมิได้ค่ะ
ครับ อืม